มืออื่นนี่ก็สิเปิดฤดูกาลแล้วขากูคือยังลอยอยู่เนาะ <laughs> เดาะโชว์บังขนาดนี้เข่าแทงเข่า พรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 17 ประจำช่องโค้ชแต๊กแจกแต้มนะครับฤดูกาล 2026/27 นะครับส่วนมืออื่นนี่เพิ่นสิเปิดฤดูกาล 2025/26 นะครับในชีวิตจริงนะครับเนาะ นี่ก็คือดอลลาร์ลูมานะเพิ่นมาอยู่น้ำผมก่อนแล้วนะครับศูนย์หน้าก็เป็นพ่อรูปหล่อเบนจามินเชสโกคู่กับไอ้หนุ่มโอซีเมนปูนซีเมนหรือไอ้แบทแมนของเรานั่นเองนะครับนี่โค้ชแต๊กยืนนาตึงนี่แหละครับ <laughs> นี่ มีนิโกวิลเลียมอีกต่างหากนะครับ เจอกับบอลมัดนะครับซึ่งมือแรกนี่นะครับบอลมัดเพิ่นจะเจอกับลิเวอร์พูลในนัดเปิดสนามนะครับเวลา 2 นาฬิกานะครับ <laughs> ผู้ใดสิแหกอันตาขึ้นมาเบิ่งกับว่ากันไปนะครับสำหรับ FC อันทีมหงแดงนะครับขอให้โชคดีนะครับบอลมัดกะจะได้กะเสียบอลมัดแล้วครับเบาตื้อซะ <laughs> แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโค้ชแต๊กแจกแต้มกันมาในแผน 4-1-2-1-2 คือเก่านี่ละนะครับ คู่หนานี่บุ้ยบอกซื้อซะครับคันผู้ใดติดตามมาทุก EP นี่ก็สิรู้ว่าเด็ดซำใดนะครับ <laughs> บอลมัดนะครับเพิ่นมาในแผน 4-2-3-1 นะครับ <laughs> สุดยอดนะครับให้นี่พี่โอซีเมนนำทีมครับเอาจังได้ก็ฝากคอมเมนต์มาคุยกันนะครับผมฝากไล่พร้อมนะครับทุกวันจันทร์ 2 ทุ่มไปกันครับ จักสิฟ้าวไปมาใส่ดอกเตะออกไปทุกที่ผู้แดนเฮ้ยงุนหงิดตัวเอง ว้ายเสียดายไม่ยังละเพื่อนนี่เด้จอปะนี่นะจังไหนมาเนี่ยโอ้ยออกเสย ลำนาลำนาเกมหยุดใส่ละจานเบิ้งกันนะน่ะนะ เสื้อเฮาเนี่ยนะ นั่นเท่เครื่องโตบ่ต้องหัน ก็ส่งเสียบปากว่าแมนเราบอกกู โอ้ย ปัดออกบ่พ่อไม่เห็นกูเสียรังวัดอีก ยังบ่มีไผเฮ็ดหยังกันได้ครับเป่าเบิดเวลาครึ่งแรกครับผม
เฮ้ยคิดว่ามือแรกนี่ลิเวอร์พูลสิรอดบ่วะเตโอ
ฮะเฮ้ยไผสิบ่รอดบอลมัดเนี่ยนะสิมุนเอเล่กูว่าอยู่นี่ ก็เชียร์บอลมัดคือเก่าละอย่าทำท่ามาออกโตนะ ใจลึกๆขนาด เพื่อนมือแรงตัวดีซัดลิเวอร์พูลบ่วะ
เอาแน่นอนอยู่แล้วถ้าเบิ้งเขารอด
พี่เดครับอันม่วงมหากาบเพื่อนรับปีกบ่ครับเอาไปสมัครเบิ้งที่ล่ะอ้าวดื่มน้ำปัสสาวะให้เรียบร้อยนะ <laughs> โอเคครับโค้ชครับ
โอ้มันคือดึกแต่ว่าเสียมือแรงเนี่ยมันสิไหวบ่ล่ะทาเบิ่งอยู่บ่โอ้บ่ไหวดอกดึกโพดถ้าเบิ่งผลเอามื้อเช้ารถโอเค
สูปล่อยมาอีกแล้วกูปวดกระบาลเนี่ย โอ้ย ดีนะว่ากูเหนียวเนี่ย
โอ้ยโอซิเมนอีกแล้ว เสียดายค่ะ
โอ้ปาโถ มันก็สัตว์กูแฮงนะ ว่าบ่ได้แดกกูดอก
เฮ้ย ตรงขนาดนั้นยังไม่เข้า
อีกเหรอเนี่ย โค้ชเฮ็ดจังได๋จังได้กลับไปซ้อม แนะนำให้แต่งขันห้าไปหาโค้ชเด้อ เอาซั่นบ่ครับโค้ช เออ นั่นละ เออ ไปยกยอเพิ่น ขอโทษขอโพยเพิ่น อโมริมลาวบ่ใจร้ายดอก <laughs> ครับผม โอ้ย เสียดายเด้ สุยหน่อยเดียวนึง
มันเป็นอย่างนั้นได้ไงครับโค้ช
บ่รู้คือกันครับพี่โด เสียดาย ปูนซีเมนต์ออก พี่โดสิเข้าครับ ไปครับพี่โดครับ จัดให้ผมเลยนะครับ
ได้เลย เดี๋ยวโชว์ให้ดู
ครับผม
เดี๋ยวจัดให้
บอร์นมัธกับเปลี่ยนคือกันครับ
เฮ้ย สลับกันไปนะเพื่อน หายใจบ่ทันแล้ว ลงมาเดี๋ยวกูขึ้นไปเอง เฮ้ย
เฮ็ดจังได๋จังสิได้กลับไปซ้อมนำหมู่ครับ คอยเว้าคอยจากันน้อง สู้ๆ ผมเนี่ยครับ ผมนี่สิไปอยู่ไสบัดเนี่ย โอ้ย อยู่นำเฮานี่ละ ไปไสก็บ่ได้ บ่มีไผเอาอีกต่างหาก แมนยูเปลี่ยนโตอีกครับ จะแม่นนานแล้วเด้เนาะ
โอ้ย ขอพักหน่อยครับ ไป ไป เอริกน้อง
ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูครับพี่ มาแล้วครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง มา จัดมาเลยพี่ ย้อยตักหวานในก่อน จัดจะมาได้ก็ โอ้โห พลาดจอปะดิ ผมพลาดโอกาสไปได้จังเลย โอ้โห ขอโทษครับโค้ชครับ โอ้ย เสียดาย กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน สรุปเฮ็ดแม่นยังกันบ่ได้เสมอ 0-0 ครับผม สะดุดจนได้ <laughs> บ่แม่นลิเวอร์พูลแซงขึ้นเป็นจ่าฝูงแล้วบ่เนาะ เพื่อน มื้อแลงคิดว่าสิถืกจักดอกวะ อ๋อ อย่าคิดโดนแล้วท่าน ค่อยว่ากัน บ่รู้คือกัน
เฒ่าถ่ายรูปเนี่ย ลูกอยากเบิ่ง
เอาได้เลยที่รัก
เออ เว้าง่ายๆ ได้ไหมล่ะ
ครับ ครับ
เออ ย่านแน่นผู้สาวมาเห็นละ ถ่ายรูปมันกูหั่น
โอ้ย ได้ ถ่ายได้อยู่ครับ
ไปเช็คตารางคะแนนดูว่าแม่นลิเวอร์พูลแซงก็ขึ้นแล้วบ่
มือยังบ่ทันแซงครับ
โค้ช แม่นอยู่บ่ โอ้ย เอริกเอ้ย เสียดายเด้เนาะ
บ่สามารถจบสกอร์ได้ คิดจังได๋แน่น้อง
เอาปล่อยผมไปเถอะครับ ผมอยากนอนแล้วเอ้ย
โอ้ แต่ก็ผมสะดุดเกมนี้ บ่แม่นถืกลิเวอร์พูลเพิ่นแซงขึ้นเป็นจ่าฝูงแล้วบ่ครับโค้ช หัวใจตุ้มๆ ต่อมๆ บ่นะ
ผมก็เสียวหลังวับๆ อยู่ครับ <laughs> สงสัยสิถืกแซงแล้วละมั้งครับ จังได๋ก็ขอให้โชคดีครับคืนนี้ครับ
เชียร์ทีมใดล่ะโค้ช
บอร์นมัธครับ
โอ้โธ่ มั่นใจเนาะ
เอาละครับ นี่คือตารางคะแนน แมนยูแข่งไป 17 แล้วนะครับ 17 นัดแล้วมี 42 ลิเวอร์พูลไล่มาแล้วครับ เสียวหลังไวๆ ครับ <laughs> โอ้โห โอ้ ส่วนนี่คือนะครับ นี่คือนะครับ โฉมหน้าของนะครับ ดาวซัลโวเพิ่นนะครับ โอเลียม วัตกินส์ของจริงครับ กับโอซิเมนครับผม ฝากรอติดตาม EP ต่อไปนะครับเด้อ